ยัง กดยังโอเคมามา ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตคุณพี่เข้ามากับผมนิดนึง <laughs> ผมขอเครดิตหน่อยครับขอเครดิตหน่อย
ครับ
เอ่อ โอนมัดจำเนี่ยไม่กลัวช่างโกงครับ
ไม่กลัวครับ เพราะว่ามั่นใจชอบในการทำรถพ่วง
โอเคขอบคุณมากอันนี้จองมากี่เดือนครับเนี่ย
สามเดือนกว่า
สามสี่เดือนเนาะ
อ่า ประมาณนี้แหละ
อ่าโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับตัวนี้เรา มาติดพ่วงข้างที่ อำเภอบางบัวทองจังหวัด นนทบุรีนะครับอ่ะตัวนี้ติดกับ Yamaha M Slash ผมพูดถูกไหม ใช่ไหม M Slash นะนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง โฟร์ in วัน สี่ในหนึ่งเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นพ่วงข้างธรรมดาอยู่หมุนรอบพ่วงโลกหมุนรอบพ่วงนะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกอยู่นะครับพ่วงข้างบรรทุกตะกร้าจัมโบ้นะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเป็นตัวพ่วงข้าง เอ่อโดยสารให้ดูก่อนนะครับ โดยสารให้ให้ดูก่อนอ่ะ พ่วงข้างช่างตั้มนะครับเน้นย้ำเสมอว่าเป็นพ่วงข้างป้ายแดงอันนี้ แถมเก้าอี้มาให้ด้วยนะครับใส่เข้าไปเนาะอันนี้จะประกอบให้ดูก่อนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่า ในกรณีที่ ลูกค้าอยากไปขายของถาดเดียว นะใส่เบาะพิงหลังก่อน ใส่ใส่ไปก่อน พิงนี้ก่อน
อันนี้
อ่านะ
ยังยังยัง
ก็คือ
ยังของน้องยัง
ก็คือช่างพยายามรีวิวให้ลูกค้าวิธีการใช้งานนะครับ อยากขายของถาดเดียวนะครับขึ้นไปขายน้ำขายอะไรตรงตรงหน้าโรงเรียน แบบนี้นะครับก็ขายได้ นะครับอ่าก็ขายได้หรือจะขายสองถาด วี พี ยังก่อนนะแป๊บนึงจะขายสองจะขายแค่สองถาดเล็กนะครับ ก็สวมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ สีอ่ะนี่ประมาณนี้เนาะสองถาดเล็กคือ เราสามารถนั่งขายของตรงนี้ได้ นะครับประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราเข้าโหมด วี ไอ พี กันก่อน
เอา
นะครับมาเข้าโหมด
โอ้มันสาธิตเขา
วีไอพี อ่ะสวมเบาะเข้าไป
โอ้มันสาธิตว่า
สวมเบาะเข้าไป เบาะพิง เบาะพิงหลังมีให้นะครับเบาะพิงหลังมีให้อ่าใส่เข้าไป ปึ๊บ อ่า ใส่เข้าไปให้ตรงรูเขาจะมีบล็อกของเขาอยู่นะครับเสร็จปุ๊บหมุนรอบคันเลย ปึ๊บเนี่ยฮะนั่งได้เลยอันนี้เป็นเบาะ วี ไอ พี แล้วนะครับอ่า หลังคานะครับหลังคาปรับสูงต่ำได้ชั้นชั้นตะกร้าเก็บของใต้หลังคานี่ก็สามารถปรับสูงต่ำได้เช่นกันนะครับคุณจะเอาสูงหรือจะเอาต่ำก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้เหมาะสำหรับไปท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวปิกนิกอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ขายของเต็มรูปแบบกันอ่ะ ถอดเบาะ เดี๋ยวเรามาดูขายของเต็มรูปแบบกันนะครับว่า จะใหญ่โตโมโหลานแค่ไหนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวช่างจะใส่ถาดใหญ่ให้ดูคือตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ มีบล็อกใส่ให้เนาะ ปึ๊บ นี่ อ่ะใส่ด้านหลัง ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็วิดีโอจะยาวนิดนึงนะคุณพี่ใส่ให้เสมอลูกให้เสมอให้เสมอให้เสมอ นะนะครับ
อ่าพ่อมาสิ
เออ ใส่ให้เสมอนะครับประมาณนี้อ่ะใส่เข้าไป
กำลัง
ห่างๆหน่อยห่างหน่อยห่างหน่อย นี่
นี่กำลังสาธิต
นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
กล้องดู เปิดกล้องดู
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนี่ยฮะพ่วงข้างขายของเต็มรูปแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกรณีนี้นะครับว่าด้านข้างเนี่ยในกรณีที่ฝนตกเนี่ยลูกค้าเปียกแน่นอน เรามีกันสาดให้นะครับดึงมา
เออ สาธิตอยู่ ลงเฟซอยู่
ดึงมาดูให้นะครับเรามีกันสาดให้อีกนะครับประมาณนี้เลย
กล้องกล้องนี่ไง
อ่ะดึงไปดึงไปดึงไป อ่ะดึงไปดึงไป ไม่สุดเลย
กำลังสาธิตไงลงเฟซ
อ่ะ ไม่ต้องอ่ะประมาณนี้เลยกันสาดตัวนี้จะมีทั้งหมดสี่สี่ด้านนะครับด้านหลังเห็นไหมฮะอันนี้คือด้านฝั่งมอไซค์
นี่ดูลูกดูดูดู
ด้านข้างนะครับด้านข้าง
ลุงก็สาธิต
นะด้านหลัง
สวยไหมสวยไหมลูก
ด้านหลังเนี่ยฮะ
สวยไหม
มีให้อีกมาดูด้านฝั่งมอไซค์ ในกรณีที่เราจอดขายของนะฝั่งมอไซค์ดึงให้ตึงแล้วก็ขันน็อตฝั่งมอไซค์สบายๆเลยชิวๆ และอีกหนึ่งกรณีสมมุติถ้าฝนสาดหนักจริงๆเอาไม่อยู่จริงๆหรือเราจอดรถ จอดรถ เลิกขายกลับบ้านแล้วอยากให้สินค้าเรามิดชิดนิดนึงนะครับตัวนี้ก็สามารถ
เห็นไหมลูกเห็นไหมสวยไหมน่ารักไหม
ถอดทิ้งชายได้ประมาณนี้นี่เห็นไหมฮะ อ่าดูนะ ดูนะสามารถถอดทิ้งชายได้
เออเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อไป
นี่นะฮะ
เดี๋ยวให้ให้ลุง เดี๋ยวให้ลุงเขาสาธิตก่อน
เห็นไหมฮะเหล็กนี้ก็เก็บเข้าไป นี่
อ่า
อ่ะหมุนมาหมุนมา
อ่าลุงเขาสาธิตก่อน
มาดู อ่ะหมุนมาหมุนมาอ่ะ
อ่า สวยไหม
เห็นไหมฮะอันนี้คือเราเก็บ เราเก็บเรียบร้อยแล้วเราจอดนะครับ
เนี่ย
ถามว่า
เนี่ยกันฝนลูกนี่กันฝนเห็นไหม
เอ่อขออนุญาตนะครับถ้าเราไปนอนปิกนิกไปแคมปิ้งนะครับ ตัวนี้ เข้ามา สามารถนอนได้นะครับ นอนค้างคืนพักแรมได้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ปรับสูงต่ำก็ให้เด็กนอนข้างบน ผู้ใหญ่นอนข้างล่างก็ได้นะครับ มีสามชั้น หนึ่ง สอง สามชั้น นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค ตามนั้นนะครับ อ่ะ ปึ๊บ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทุกช่องทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจ Facebook Facebook หลัก TikTok YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเป็น ภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มเจอแน่นอนนะครับ
ชอบไหม ลองมาดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเพื่อเป็นกำลังใจครับผม
ชอบเดี๋ยวพาแม่มาเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งพร้อมติดตั้งทั่วไทย รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ